ฮัลโหลสวัสดีชาวโลก คือบางคนเดี๋ยวหาว่าแอปเอิบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะว่าเฮ้ย เพิ่งตื่นอะไรเห็นโพสอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งตื่นจริงๆแล้วบอกว่า เอ้ยของเข้า14นะคือ14เนี้ยลงพิมพ์มันมาเอามาให้เราแล้ว คือ เราก็ต้องแพ็คใช่ป่ะ15 16แต่ไอ้15 16เนี่ย15มันก็วันเสาร์เอ้ย14วันเสาร์ของมาไม่รู้ตอนไหนด้วยก็15ก็อาทิตย์ใช่ป่ะวันอาทิตย์ แล้วก็ วันอาทิตย์เด็กมาแค่2คน ทำไม่ทันหรอกแล้วก็ วันจันทร์เด็กถึงจะมาครบอะไรอย่างเงี้ยเราจะส่งได้ประมาณ14 15 16 14 4 15ใช่ป่ะ16 17อะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ17 18อะถึงจะส่งได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ แต่เย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าในตลาดมันก็ยังมีอะไรแบบ Aura cap อยู่ใช่ปะล่ะถ้าใครอยากได้อะไรเงี้ยก็ สั่งซื้อก็โทรตัวแทนจำหน่ายก่อนก็ได้คือที่ตัวเรามันไม่มีแล้วสักขวดก็ไม่มีเนาะเพราะว่าที่ขายหน้าร้านก็ขายแบบไม่มีกล่อง ก็คือไปขายแบบนั้นก่อนแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็มีหลายๆเรื่องเข้ามามันทำให้ เราอะนะตัวเราเองอะ มันขัดแย้งกับตัวเองตรงที่ว่า เราอะ ทุกคนอยากได้เงินถูกต้องปะเราก็อยากได้ทุกคนก็อยากได้พอมัน มีอะไรคือค้าขายมา10 กว่าปีแล้วแล้วมันแบบว่า ทุกคนอะสัจธรรมอย่างหนึ่งคือทุกคนมันไม่ขายของเราอย่างเดียวหรอกถูกต้องปะ มันไม่ขายแบบมันไม่ขายของเราแล้วมันแบบ แล้วอย่างนึงคือแบบว่าเฮ้ยเรา เหนื่อยเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยเราดูแลเขาไม่ทั่วถึงหรือว่า ราคาที่เราให้ไปมันแพงไปวะอะไรเงี้ยพอมันมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วเขาให้เงินตู้มหนึ่งมาเพื่อเขาอยากได้ของของเรา 2-3 วันวันนี้คิดหนักมากเพราะว่าอะไร แต่ก่อนเราเห็นผลประโยชน์ของตัวแทนจำหน่าย เยอะกว่าแต่พอหลายๆปีที่ผ่านมาตัวแทนจำหน่ายของเรา มันด้อยอ่ะแบบมันไม่ใช่ว่าด้อยมันแบบว่าเขาหมดศักยภาพอ่ะแล้วถามว่า เราก็พึ่งตรงนั้นไม่ได้แหละ มันทำให้เรามองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้น เรารับเงินเลยดีเปล่า พอนอนคิดไปหลายๆคืนฟังจากหลายๆด้านก็คิดว่าเอาวะเอาอีกสักตั้งก็ เอากับตัวแทนจำหน่ายเลือกที่จะเอาระบบตัวแทนจำหน่ายมากกว่าขายส่ง ก็หลายๆคนโทรมา confirm ว่าหนิงมันก็อย่างนู้นอย่างนี้นะเอาแบบนู้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยเอาระบบตัวแทนจำหน่ายดีกว่าปะ เพราะของของเรามันดีแต่ถ้าทำระบบเสีย มันก็จะเสียเลยนะก็เลยบอกเฮ้ยมันเสียมันก็เสีย ก็ไหนดูดิวันอาทิตย์นี้วันเสาร์อาทิตย์นี้หมอนัดเข้าทำไปจะทำจมูกยังไม่ทำเลยเพราะว่าติดงานก็เลย ไม่เป็นไร โอเคอะ คือไม่เป็นไรเดี๋ยว หลังรายงานตัวฉันก็ไปทำได้อะไรเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรก็ อย่างที่แจ้งไปนะคะคือของเข้าวันที่14แจกจ่ายได้ก็ประมาณ17 18ขอเวลาทำแบบขอเวลาแบบ อันนี้หน่อยขอเวลาแพ็กเกจอะไรเงี้ยแล้วสำหรับคนที่แบบว่าอยากดูนะพี่หนิงว่าตอนนี้อัปเดตเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมก็ มันก็ยังมีปะปลายเนี่ยยังเป็นสิวอยู่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยยังเป็นสิวยังเป็นอะไรอยู่ตรงเนี้ยเห็นนะ แต่มันก็น้อยกว่าเมื่อวาน คืออัดเรตินอีไปเยอะมาก เนี่ยหน้าเรียบแล้วฝั่งเนี้ย คือแบบ ไม่อัดไม่ได้แล้วคือเรตินอีของเราคือเป็นตัวนี้นะ คือหน้าของใครหลายคนไม่เหมาะกับเรตินเอไม่ใช่เรตินเอเรตินเอเป็นอนุภาคที่เรตินอีเป็นตัวอนุภาคใหม่ที่สารสกัดจากเรตินเอแต่มันอยู่ในเขาเรียกอะไรกระบวนการทำของมันอะมันดีกว่าแล้วก็ 100% กว่าแล้วก็ soft กว่าแล้วก็ดีกว่าแล้วก็แพงมากๆก็คือเนี่ยใช้คืนเดียวเหลือแต่ฝั่งนี้อย่างเดียวเนี่ยเหลือแต่ฝั่งนี้เนี่ยที่ทาไปเนาะแล้วก็ตรงเนี้ย เห็นโหนกกระบาลแล้วไหมมันก็แบบมันก็มีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ขึ้นน้อย โอเคปะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะพร่ำเพ้อเพราะเพิ่งเตือนจริงๆไม่ได้แอปเนาะ ก็ดูใส่ชุดยังใส่ชุดนอนอยู่เลยเห็นเปล่า แล้วแบบ บ้าแล้วใครจะแอปได้ขนาดนั้นเนาะตัวมัชคอตออกแล้วนะคะลองดูว่าชอบไหม ติชมกันได้นะ แล้วก็ หน้าเพจฝากบอกนิดนึงคือเพจอะเราดูได้ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ขึ้นไป ซึ่งเพจตัวแทนจำหน่ายสามารถที่จะเข้าไปฝากได้แต่ขอสั้นๆไม่ต้องยาว เพราะว่าอะไรส่วนหนึ่งคือเราเป็นคนที่ไม่ชอบคนโพสต์ยาวๆแล้วแบบว่ามันรกหน้าฟีดทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไม่อ่านเราแค่โพสต์สั้นๆว่าจังหวัดนี้พร้อมส่งนะคะติดต่อได้จังหวัดนี้พร้อมส่งนะคะของแท้ 100% ตัวแทนจำหน่ายพี่นี่ไม่ต้องโพสต์เป็นปื๊ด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 ขนาดนั้นโอเคปะ ดูหน้าบงหน้าบวมน้ำหนักลดมา4 ขีดลดเอ้ย5ขีด กินน้ำก็ถึงแล้วอะ จะภูมิใจดีป่าวะโอเคไม่มีอะไรแล้ว นะอุบอิ่มปะอุบอิ่มมาก <laughs> บ๊ายบาย